สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะแม้ว่าวันนี้เป็นวันที่จะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้วันหยุดสงกรานต์หยุดยาวๆแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้จริงๆเนี่ยเข้ามาครึ่งวันหลังดิฉันเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงเริ่มออกเดินทาง
บางคนบางท่านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เดินทางแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ใช่
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมติดตามข่าวสารในช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยจะเห็นว่าแหมมีเรื่องที่ตก
คึกคักตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตกอกสั่นขวัญแขวนพอสมควรแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยแล้วก็หลายๆประเทศนะคะสำหรับกรณีที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะก็ไม่มีสึนามิเข้ามากระทบบริเวณชายฝั่ง6จังหวัด ทางตอนใต้ของประเทศไทย
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่ารอบนี้นี่เป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในแนวระนาบไม่ใช่แนวเด่นเหมือนรอบปี 2547
ค่ะ ได้ความรู้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ใช่นะคะอ่ะก็แล้วก็เรียกว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะต้องมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างไรคือเมื่อวานเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะเป็นการซ้อมใหญ่แต่หลายพื้นที่ก็ยอมรับว่ายังมีจุดบกพร่อง
ค่ะ มีช่องโหว่เรื่องของระบบเตือนภัยต่างๆบางพื้นที่ที่สถานีระวังภัยตรวจสอบไปนะคะบางพื้นที่ระบบเตือนภัยทำงานบางพื้นที่ต้องใช้คนนี่แหละนะคะโทรศัพท์บอกกันกับผู้นำในแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นนะคะแต่บางทีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่โทรขัดข้อง
มีช่องโหว่ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ขัดข้องเพราะทุกคนกระหน่ำโทรกันหาญาติมิตรที่ตัวเองก็เป็นห่วง
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ในทางทฤษฎีนั้นควรจะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.ชัชนันท์ลีระเติมพงศ์นักวิชาการและอาจารย์ประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจในวิชาบรรเทาสาธารณภัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะเชื่อว่าอาจารย์เองก็คงจะต้องติดตามข่าวสารอยู่นะคะจากเหตุการณ์
ค่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นค่ะในทางทฤษฎีนะคะแล้วก็ภาคปฏิบัติที่เมื่อวานอาจารย์เห็นเราควรจะปรับปรุงแก้ไขหรือว่าปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
ครับกรณีเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าภาพรวมเนี่ยก็ ในหลาย ๆ พื้นที่ก็ดีนะครับ แม้ว่าในหลาย
ค่ะ
ๆ พื้นที่จะประสบปัญหาอยู่บ้างนะครับ ก็คือเรา เป็นระยะการเตือนภัย ซึ่งระยะการเตือนภัยเนี่ยก็ สำคัญมากครับ เพราะมันจะช่วยลด การสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินลงไปได้มากเลยนะครับ
ค่ะ
ระยะเตือนภัยเนี่ยเมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัยเนี่ยเราก็ต้องอพยพครับ นะครับลักษณะที่ดีของสัญญาณเตือนภัยควรจะมีทั้งเสียงและแสงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าบางพื้นที่ที่ถ้ายังไม่มีหรือยังมีไม่ครบเนี่ยก็ ต้องพัฒนากันนะครับ ต้องเพิ่มเติม ส่วน อื่นๆที่ต้องจำเป็นก็คือเรื่องของป้ายนะครับ ป้ายสัญญาณเส้นทางหนีหลบหนีต่างๆ ว่า จุดปลอดภัยเนี่ย ไปทางไหนนะครับ จุดไหนคือจุดอพยพที่ปลอดภัย นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เมื่อวานก็ประสบปัญหาเรื่องป้ายบ้างเรื่องของ สัญญาณบ้างนะครับสัญญาณเตือนภัยบ้าง
ค่ะ
ครับแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ย ผมว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคือถ้าครั้งหน้าเกิดเหตุขึ้นอีกเนี่ยแล้วประชาชน ไม่เชื่อสัญญาณ ไม่เชื่อการเตือนภัยแล้วเนี่ยอันนี้จะน่ากลัวยิ่งกว่า
ค่ะกำลังจะถามอาจารย์อยู่พอดีเพราะว่าเมื่อวานจากการที่ตรวจสอบกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปภ.ก็ดีส่วนงานจังหวัดก็ดีนะคะหรือส่วนกลางเนี่ยก็พูดตรงกันว่าบางทีเตือนไปในประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
นะครับ
ก็อาจจะบางท่านส่วนใหญ่ก็เชื่อนะคะส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อยังออกมาจากพื้นที่เนี่ยค่อนข้างช้า อาจารย์มองว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะภาครัฐหรือเปล่าที่บางทีอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเพียงพอหรือยังไงคะหรือว่าเป็นเพราะความตื่นตัวของประชาชนคะ
เป็นทั้งสองส่วนนะครับคือเรายังขาดการฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็เราขาดการให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้สัก 80% อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าบางครั้งเตือนภัยบ่อยๆอพยพบ่อยๆเนี่ยประชาชนก็จะห่วงทรัพย์สินของเขาซึ่งปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นตามมาทุกครั้งเลยนะครับในทุกประเทศด้วย เมื่อเกิดลักษณะเช่นนี้คือปัญหาลักทรัพย์ลักขโมย
ค่ะ
หรือปัญหา ความสูญเสียที่ประชาชนเขาจะเสี่ยง
ค่ะ
ในด้านทรัพย์สินของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะเสี่ยงภัยแทนที่จะไม่ออกมาจากพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่ง ซึ่ง เราต้องช่วยกันนี้เรื่องมาตรการป้องกัน การลักขโมยเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ตรงกับที่อาจารย์สังกัดเลยนะคะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยภาครัฐหน่วยงานปภ.กระทรวงมหาดไทยต่างๆจริงๆต้องมาร่วมกัน
ตำรวจจะได้โชว์ฝีมือแล้วครับเนี่ยผู้กำกับท้องที่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท้องที่ไหนป้องกันเหตุลักทรัพย์ได้ดีเนี่ยผมว่าเนี่ย ผู้ปกครองพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะแล้วในแง่ของการตื่นตัวของประชาชนล่ะคะถึงขั้นว่าเราเองน่าจะต้องบรรจุวิชาเหล่านี้เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กๆเลยแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ผมว่าเรื่องนี้ก็จำเป็นนะครับก็จำเป็น
ค่ะ
จริงๆภัยสาธารณะเนี่ยมีหลายแบบมีหลายอย่างมากไม่ใช่แค่สึนามินะครับมีเรื่องของแผ่นดินไหว
น้ำป่าดินโคลนถล่ม
ไฟไหม้ครับดินโคลนถล่มน้ำป่า
ค่ะ
ค่ะ
หรือภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงต่างๆอีกมากมายภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยพวกนี้
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้ารู้ไว้ในวงกว้างก็เป็นประโยชน์ครับ
ค่ะถึงวันนี้ถ้าพอจะเทียบกับประเทศอื่นๆหรือเอาง่ายๆเอาเทียบจากเอาของตัวเราเองก็ได้ตั้งแต่ปี
ประโยชน์
47 จนถึงครั้งนี้นะคะ
อาจารย์คิดว่า
เมื่อวานนี้ที่เกือบจะดูแล้วนะถ้าดีโชคดีไปที่ไม่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นอาจารย์เทียบดูแล้วประเมินยังไงคะอาจารย์คะ
คือแนวโน้มภูมิอากาศโลกก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราเดิมทีประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดที่ปลอดภัยอยู่แล้วครับปลอดภัยจากแผ่นดินไหวปลอดภัยจากหลายๆอย่างแต่ถ้าภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนในอดีต
อืม
หรือเปล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมกันไว้จะดีกว่า
ค่ะ ค่ะแต่ในแง่การเตรียมความพร้อมเนี่ยค่ะถ้าเราเทียบจากปี 47 นะคะมาปัจจุบันนี้เนี่ยถึงปี 55 ก็ถือว่าเราดำเนินการไปได้ดีพอสมควรไหมคะอาจารย์
โอ้เราไปได้ดีพอสมควรครับจากอดีตเราไม่รู้เลยว่าสึนามิคืออะไรเพราะเราไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนพอปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มรู้ขึ้นมีการ สร้างระบบการเตือนภัยมีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นระเบียบทำให้คนรู้ได้ขึ้นดีกว่าแต่ก่อนครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นไปมากครับ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ เรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยอาจารย์มองยังไงคะมาว่าการที่จะนอกจากให้เจ้าหน้าที่รัฐนะเป็นระบบที่จะมาช่วยดูแลประชาชนแล้วนะคะการตื่นตัวของประชาชนเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงคะที่จะต้องเข้ามา ผนึกกันหรือเปล่าหรือต้องมาคุยกันจริงๆจังๆสักที
ในส่วนภาคของประชาชนเนี่ยเราต้องให้ความรู้เขาก่อนนะครับบางครั้งการที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่กลัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การให้ความรู้ก็สำคัญนะครับแล้วก็ ผมว่าเมืองไทยเนี่ยน่าจะขับเคลื่อนไปได้ด้วยภาคประชาชนนะครับถ้าประชาชนเข้มแข็งเนี่ยเราก็จะผลักดันและแก้ปัญหาผ่านพ้นต่างๆไปได้
ค่ะ
อย่างดีครับ
ค่ะก็อย่างน้อยเรา
ควรจะให้ความรู้ครับเน้นการให้ความรู้ประชาชน
ค่ะ
นะครับสอนเขาถึงวิธีการบริหารจัดการเมื่อเกิดภัยต่างๆ
เพื่อที่ประชาชนก็จะได้มีข้อมูล ค่ะในการดูแลตัวเองไม่ต้องรอพึ่งภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะคะขอบพระคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
มากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.ชัชนันท์ ลีระเติมพงศ์นะคะอาจารย์ประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจวิชาบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ ค่ะดิฉันดีใจอยู่อย่างหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าจริงๆสื่อมวลชนเนี่ยก็ควรจะต้องทำหน้าที่สำคัญในการที่จะแหมหน้าที่หลักอยู่แล้วนะคะใครเรียนนิเทศศาสตร์มาก็จะทราบอยู่ว่าหนึ่งอย่างหนึ่งคือการให้ความรู้ให้
นะคะ To inform to educate
ใช่แล้วก็ warning to warning การเตือนภัยด้วยนะคะดีใจหลายๆคนก็
ค่ะ
มี Twitter นะคะมาให้กำลังใจสถานีข่าวระวังภัยนะคะบอกว่า
เมื่อวานขึ้นมาวันเดียว 7,000 กว่าคนขอบพระคุณมากๆค่ะ
แล้วก็ติดตามข่าวสารที่ เราเองก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะในการเตือนภัยล่วงหน้ากับประชาชนกับสาธารณชนด้วยนะคะหลายๆคนบอกว่าแหมน่าจะมีสถานีข่าวนะคะที่เป็นสถานีภัยพิบัติโดยเฉพาะเป็นฟรีทีวีด้วยนะคะเอาใจช่วยนะคะ
เราก็ฟรีนะ <laughs> เพียงแต่ว่าต้องติดตั้งจานเพิ่มนิดนึงและจากนั้นก็ฟรีแล้วนะคะ
<laughs> ตั้งใจด้วยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้ท่านที่เข้ามาเป็นเครือข่ายกับเราเนี่ยก็ต้องส่งข้อมูลในพื้นที่ของท่านกลับมาเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยู่ที่นี่ที่กรุงเทพถ้ามีเครือข่ายของเราในต่างจังหวัดส่งข้อมูลกลับมาก็น่าจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะแม้วันนี้เราแต่งตัวกันแบบนี้คุณนยาคุณก็เสื้อ
ค่ะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ
ลายลูกไม้ดูไทยแท้แต่โบราณนิดนึง
มีคนทักว่าเอ๊ะเข้ากับคุณนิยากรหรือเปล่านะคะดิฉันลูกไม้นะคะวันนี้
ของคุณเป็นลูกไม้ของดิฉันเป็นไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะสงกรานต์นะคะปีใหม่ไทยนะคะก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วหลายๆจังหวัดเนี่ย
นะคะ กำลังจะเริ่มที่ไหนละบางบ้านเขาสาดกันเปียกหมดแล้ว
เริ่มไปแล้ว <laughs> แถวๆพิษณุโลกสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มกันแล้วนะ
นะคะ ใช่เพราะว่าอย่างตอนนี้ในการเดินทางเข้าออกเยอะมากเลยอย่างเมื่อวานนะคะที่
ค่ะ
ทางคุณนยาเนี่ยลงไปปล่อยคาราวานนะคะดิฉันก็ได้เรียนสายพูดคุยนะคะกับท่านพลตำรวจตรีณัฐธรเพราะสุนทรท่านผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง2โอ้โหท่านบอกว่าตอนนี้นะเช่าเหมาลำก็เยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าไอ้ระบบที่ใช้พาสปอร์ตอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้ผลดี
ค่ะ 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 ค่ะค่ะเขาเริ่มใช้แล้วด้วยนะ
นะคะ20 วินาที 20วินาทีปื๊ดผ่านเลย
ไม่ถึงนาทีไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยซ้ำ
ไม่ถึงทีแรกดิฉันถามเพราะว่าท่านคะจะลดขั้นตอนเหลือสักประมาณท่านละนาทีกี่นาทีอุ้ยคุณติยากรอย่าเรียกเป็นนาทีให้เรียกเป็นวินาที
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าบรรเทาเรื่องของผู้โดยสารตกค้างรอคิวนานแต่เมื่อวานนี้
ถูก เป็นยังไง
ยังมีรอคิวนานอยู่เพราะว่าเครื่องบินที่สนามบินที่ภูเก็ตเขาปิดแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินหลายเที่ยวบินนะคะ
อ๋อลงไม่ได้นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปจริงๆนะพูดถึงเรื่องของสึนามิคือตอนนี้มันไม่มาแล้วล่ะต้องบอกว่าเฝ้าระวัง
ใช่ ใช่ค่ะ
after shock
ค่ะยังคงจะต้องเฝ้าระวังไปอีกนักวิชาการหลายๆท่านบอกว่าไม่มีกฎตายตัวที่แน่นอนนะไม่เกิดขึ้นก็อาจจะไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไปนั้นเราจะโชคดีแบบนี้หรือไม่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีเตือนภัยออกมาแบบนี้นะคะก็ต้องบอกผู้ชมด้วยว่าทรัพย์สินนั้นท่านห่วงได้แต่ก็พอประมาณนะคะก็เก็บอะไรที่มันพอจะหยิบฉวยได้นะคะหรือว่าอยู่ในภาวะเฝ้าระวังก็เก็บให้มันเป็นที่เป็นทางแล้วท่านก็คว้าอะไรออกมาเนี่ยอย่ามัวแต่อยู่ที่บ้าน
หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินะคะเมื่อวานนี้แม้ตอนช่วงที่กำลังอยู่ช่วงการเตือนภัยสึนามิเนี่ยส่งข้อความ
โอ้โห
ส่งเรื่องราวนะคะทั้งภาพนะต้องขอบพระคุณด้วยนะคะมาที่สถานีข่าวระวังภัยนะคะทั้งโซเชียลมีเดีย Facebook แล้วก็ Twitter นะคะเครือข่ายระวังภัยแล้วก็สามารถโทรเข้ามาในช่วงของลุงแจ่มออนแอร์นะคะเบอร์โทรศัพท์ตามที่ปรากฏตรงหน้าจอณขณะนี้ค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนไหมคะหรือว่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีรายงานเข้ามาจากที่คุณอิทธิพัฒน์ปิดระโดของเรานะคะไปอยู่ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ย7วันอันตรายหรือว่าจริงๆปีนี้เนี่ยเขาแบบไม่อยากให้ใช้คำว่า7วันเขาใช้คำว่าสงกรานต์ตายเป็นศูนย์
นะคะ ค่ะ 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 อืม
แต่ก็แค่วันแรกนี่ก็จบเลยปิดเลย
อืม
ชื่อนี้ใช้ไม่ได้เมื่อวานก็เริ่มแล้วที่โพประทับช้างที่พิจิตร
ค่ะ ที่ พิจิต รรถกระบะนะบรรทุกเด็กเตรียมจะไปเล่นน้ำอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะคะแล้วก็มีเด็ก2ขวบ1คน1 ขวบ1คน
5 ชีวิต ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะและเป็นผู้ใหญ่3คนและบาดเจ็บอีก2คนนะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยคุณอิทธิพัฒน์ก็จะมีรายงานว่าพอขยับมาเป็นวันที่2เนี่ยตัวเลขความเสียหายมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สาเหตุจากอะไรนะคะอย่างเมื่อวานนี้รายแรกนั้นเกิดจากหลับใน
ค่ะ อืม
ขับรถรวดเดียวไม่ยอมพักไม่ยอมผ่อน
ค่ะ
นะคะก็จะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็รวมไปถึงผู้ชมของเรานะคะเครือข่ายของเราตอนนี้ Twitter Facebook นะคะส่งข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะแล้วเราก็จะเป็นศูนย์กลางในการกระจายข้อมูลต่ออย่างเดี๋ยวคุณได้ยาจะกลับบ้านที่พิษณุโลกเส้นทางกม.นี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรอย่างน้อยเนี่ยจะมีเพื่อนๆนะที่ตามหลังของคุณมา
ค่ะ แจ้งไว้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะแล้วก็เราทั้งสองคนรวมทั้งทีมข่าว
ใช่
ระวังภัยนะคะจะ
ค่ะ
ทำหน้าที่นะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะดูแลทั้งเรื่องของการรายงานข้อมูลข่าวสารนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เราก็จะประจำมีสถานีย่อยรายงานสดมาจากที่กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยทุกวันนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดพื้นที่อื่นๆในช่วงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
ใช่ ค่ะ
สีลม นะคะ แล้วก็อะไรข้าวสารแหมสารพัดข้าวนะคะ
ค่ะ โอ้ข้าวสารข้าวปุ้นข้าวเหนียวข้าวหลาม
ค่ะทั่วประเทศด้วยอาเชียงใหม่หาดใหญ่เป็นยังไงวันคึกคักมากๆขนาดเพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์เรื่องของการลอบวางระเบิดไปนะคะ
ใช่ ค่ะนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะคุณอิทธิพัฒน์รอพร้อมอยู่แล้วนะคะวันนี้มีความคืบหน้าอะไรนะคะเดี๋ยวมาพูดคุย
ค่ะ